ที่จริงๆเลย
เชิญ
เซ็นเซอร์ 100% พอแล้ว
อันนี้เรียกว่าอะไรครับอาจารย์
วิหารที่อาจารย์แห้วอยู่แล้วอาจารย์ท่านจะ เจิมหน้าดูดวงเสริมสิริมงคลให้กับทุกคนที่พบหา
คณะทัวร์ใช่ไหม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าในองค์ศักดิ์หรือท่านแห้ว
สวัสดีครูบาอาจารย์
แห่งศาลเจ้าพ่อนาคราชในวันนี้
เดี๋ยวเราเข้าวิหารก่อน
คณะ ทัวร์ปตท.การท่องเที่ยวนะ ขอได้แสวงบุญ นะได้พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่เดินทางมาศาลนาคราชในวันนี้
นี่อาจารย์ถ่ายอาจารย์
จะด้วยแรงอธิษฐานในอดีตชาติภพภูมิใดจะด้วยประการใดก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มาถึงศาลนาคราชแล้ว ได้ขึ้นไปกราบไหว้บูชาปู่ย่านาคราชอนันตนาคราชกุมารทั้งหลายหากท่านใดมีเคราะห์วัน เคราะห์เดือนเคราะห์ปีปีชงไฝปานที่เป็นอัปมงคลใดๆที่ตามท่านมาในภพต่างๆก็ขอให้ทิ้งไว้นะศาลนาคราชแห่งนี้กลับไปขอให้ร่ำรวยนะไม่ได้เจอกันเลยนะพระเจ้า ได้ทัวร์บุญ ทัวร์บารมี พระพุทธเจ้า เทพเทวา ได้เดินทางมา ศาลนาคราช ตำบลจันเสน อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ ขอให้ข้าพเจ้า เฮงเฮง รวยรวย รวยรวย
รวยรวย
เฮง
เฮ้ย ขอบคุณครับ
นะ ตรงนี้นะ มาอยู่แล้วนะ นะ ไม่มีอะไรแล้วเฮงนะ นะซุ้มมังกร
รอซุ้มมังกรเพื่ออะไรครับ
มหาโชคทรัพย์สมบัติใครมีเคราะห์มีอะไรก็จะหมดเคราะห์ครับนะ
ขอบคุณครับ
ส่วนสององค์นั้นเป็นหลวงพ่อได้หลวงพ่อให้อายุ1,000 กว่าปี
ขอบคุณครับ
นะขอได้
ไปอาจารย์
คนไหนอยากได้เหรียญอาจารย์รุ่นแรกนะทำบุญ200 บาทนะจะหมดแล้ว
มา
เหรียญรุ่นแรกถ้าใครอยาก
นำเลย
นะ
จะมีกรอบก็
นำเลย
นี่กำลังจะรอดเพื่อความเฮงเพื่อความรวยเพื่อความสำเร็จ
500 นะ ใครอยากได้เหรียญอาจารย์รุ่นแรกนะ
แล้วที่เด็ดกันนั่นคือนี่ได้ท้าวเวสสุวรรณมาแล้วของอาจารย์แห้วให้มา
หน่อยอาจารย์แห้วตายราคาขึ้นยังไม่ตายก็ขึ้นนะหมดแล้วเมื่อไหร่ขึ้น
แต่เดี๋ยวเรารอดมาด้านนี้ก็มงคลแล้วพี่ใหญ่
เหรียญอาจารย์รุ่นแรกตอนนี้ก็ประมาณ600,000นะจาก200 บาทนะ
ขอรอบนึง
รอดด้านนี้เรียบร้อยโอเคไหมเดี๋ยวไปไหว้พระตรงกลาง
เรียบร้อยครับ ครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวไปไหว้พระอะไรนะท่านบอกเมื่อกี้ เชิญครับ
เปิดหน้านะ
ได้
พี่ใหญ่สององค์เนี่ยเป็นศิลปะทวารวดีหรือศิลปะลพบุรีนะครับที่บอกทวารวดีคือแบบก็คือจากทวารวดีหรือแบบลพบุรีศิลปะแบบนี้นะครับผม เป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ตั้งชื่อว่าหลวงพ่อได้กับหลวงพ่อให้คือได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้สิ่งที่ขอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรักษาศีลห้าต้องประพฤติดีประพฤติชอบคิดดีคิดชอบเป็นผู้ให้ก่อนแล้วถึงได้รับที่หลังเพราะมาวัดนี้แล้วอาจารย์บอกแล้วมาแล้วไม่ไหว้สององค์นี้ไม่ได้นะครับวันนี้เราโชคดีมากๆครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเชิญครับ วัตถุมงคลของอาจารย์ไปถ่ายสักหน่อยไหม
เดี๋ยวตามไปครับ
นะฮะ
เชิญ
นี่พี่ใหญ่นี่คือเด็ดสุดเหรียญละเท่าไหร่200เนาะ
299
ที่ผมถือว่า199 200นี่พี่เหรียญ ถ้าด้านหลังเป็นยันเนี่ยพี่ ได้ไปแล้วยังไม่รู้เลยวันนั้น
อันนี้เป็น300มณีน้ำเงินพี่
ฮะเอาอย่างนี้ก่อนนี่เป็นวัตถุมงคลทั้งหมดของอาจารย์แห้วแห่งศาลนาคราชจังหวัดนครสวรรค์นะครับแต่ที่เด็ดนี่คือเหรียญรุ่นแรกรุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะพี่มีสามสีตามนี้นะครับด้านหน้าเป็นรูปอาจารย์แล้วด้านหลังเป็นยันมหามงคลคือรวยสำเร็จแต่ย้ำศีลห้าต้องรักษา เป็นผู้ให้นะครับคิดดีพูดดีทำดี และท่านก็จะได้สิ่งที่ดีตอบเข้ามานะครับขอบคุณพี่มากครับ
มา
ผมจะกลับด้านนี้อันหนึ่งนะ
ได้
เฮ้ยไม่แน่นะ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง